ผมในนามของประธานคณะกรรมการติดตาม นิเทศและประเมินผลการจัดการศึกษาครับคณะกรรมการได้มีส่วนร่วมในการลงมาติดตามนิเทศในครั้งนี้ด้วยนะครับก็ทำให้ได้รับทราบนะครับถึงความก้าวหน้าในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับของโรงเรียนต่างๆรวมทั้งได้ทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้น นะครับที่เราจะต้องไปช่วยกันแก้นะครับในนามของคณะกรรมการ ติดตามนิเทศและประเมินผลซึ่งจะ นำไปวางแผนในการพัฒนา คุณภาพการศึกษาต่อไปนะครับซึ่งในการนิเทศในครั้งนี้นะครับจะเห็นว่า คณะกรรมการนะครับทั้งผู้ทรงคุณวุฒินะครับทั้งกรรมการนิเทศต่างๆเนี่ยเราก็ได้ ร่วมมือกันนะครับไม่ใช่ เราทำงานเฉพาะศึกษานิเทศนะครับแต่เราทำงานร่วมกันระหว่างคณะกรรมการแล้วยังมีอนุกรรมการอีกซึ่งลงไปนิเทศติดตามสถานศึกษาในพื้นที่นะครับได้รับทราบความก้าวหน้าได้ให้กำลังใจแล้วก็ได้ทราบถึงปัญหาที่จะแก้ไขต่อไปครับ
จุดเน้นของระดับปฐมวัยนะครับท่านให้เน้น ในเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาการเด็กให้ครบทุกด้านนะครับ ซึ่งทุกท่านก็ทราบดีว่าในเรื่องของการจัดการศึกษาปฐมวัยนั้น นะครับสิ่งสำคัญของการจัดประสบการณ์ นะครับตามหลักสูตรการจัดการศึกษาของการศึกษาปฐมวัยก็คือการเตรียมความพร้อม นะครับให้นักเรียนที่มีความพร้อมในเรื่องของพัฒนาการนะครับทั้งสี่ด้านนะ
การเป็นคณะกรรมการของกตปนได้มีส่วนร่วมในการนิเทศเยี่ยมเยียนห้องเรียนมีส่วนร่วมในการจัดรูปแบบการสอนโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย Project Approach และ High Scope
ได้มาเป็นคณะกรรมการกตปนนะครับก็ได้มีส่วนร่วมในการวางแผนการนิเทศติดตามนะฮะการเรียนการสอนของ ครูที่โรงเรียนนะครับก็จะเห็นว่า สิ่งต่างๆที่เราได้ไปพบเจอที่โรงเรียนนี้ก็เห็นว่าคุณครูก็มี คุณภาพในการสอนในในระดับหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญก็คือต้องมีการพัฒนาอีกในหลายๆด้านโดยเฉพาะในเรื่องของการอ่านการเขียนนะการผลิตสื่อต่างๆหรือการทำนวัตกรรมต่างๆซึ่งสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่จะต้องมา พัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพต่อไปครับ
นอกจากนี้แล้วคณะกรรมการกตปน ยังได้เข้ามาช่วยให้คำแนะนำในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพให้กับโรงเรียนอีกด้วย
กิจกรรมนี้สนุกมากครับ
สนุกมากค่ะ นโยบายของท่านผอเขตนะครับ แล้วก็นโยบายของท่านผอโรงเรียนนะครับ มา จัดลงสู่การจัดกระบวนการเรียนการสอนนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฐานเห็ด
ทุกๆเช้าพวกหนูจะมาเก็บเห็ดสด นำไปตากแห้ง แล้วนำมาแปรรูปเป็นเห็ดสวรรค์ ภายใต้ชื่อชลทิพย์เห็ดสวรรค์สดอร่อยมีคุณค่าค่ะ
เห็นว่าโครงการตรงนี้นะดีมากๆเลย
นักเรียนโรงเรียนวัดสถิตชลทานของเรานะคะนักเรียน จะนับถือศาสนาอิสลาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ทางโรงเรียนก็ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจของแต่ละวันของนักเรียนคือการละหมาดเรื่องของการละหมาดแล้วในการขอดุอานักเรียน ก่อนที่จะรับประทานอาหารดื่มนมหรือเข้าห้องน้ำทุกคนจะต้องมีการขอดุอาก่อนทุกครั้งนี่เป็นสนามฟุตซอลนะคะที่ได้มาจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางตะวาท่าน เห็นว่าเยาวชนในหมู่บ้านควรจะมีที่สำหรับเล่นกีฬาเดี๋ยวเราจะไปดูห้องเรียนพิเศษ นะคะ ซึ่งในห้องเรียนพิเศษนี้จะมีนักเรียนพิเศษหลายๆประเภทไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายทางด้านสติปัญญานะคะมีดาวน์ซินโดรมออทิสติก มีนักเรียนประมาณสิบคน ซึ่งทางโรงเรียนเราก็ได้รับ การอนุเคราะห์จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่งได้คุณครูที่มาสอนเฉพาะด้านนะคะ ในส่วนของ การจัดการเรียนรู้แล้วก็เราได้ รับ เกี่ยวกับงบประมาณสิ่งของอุปกรณ์การเรียนการสอนจากศูนย์การศึกษาพิเศษ มาช่วย พัฒนาการเรียนการสอน
ผมในฐานะคณะกรรมการ คณะกรรมการ ติดตามตรวจสอบประเมินผลการศึกษานะครับซึ่งมีหน้าที่ ในการวางแผน และประชุมร่วมกันเพื่อ หา แนวทางที่จะ พัฒนาการศึกษาในสถานศึกษา
ได้มีโอกาสได้ร่วมนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในสังกัด ร่วมกับศึกษานิเทศของสำนักงานเขตพื้นที่นะคะ
ผมเป็นคณะกรรมการ ติดติดตามตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศทางการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปัตตานีเขตหนึ่งครับหน้าที่หลักก็คือ นำข้อมูลมาวิเคราะห์สังเคราะห์ และก็ให้ข้อเสนอแนะต่างๆเพื่อนำสู่การปฏิบัติ ในระดับโรงเรียนหรือระดับเขตพื้นที่ ทางนี้ก็มุ่งเน้นให้นักเรียนในพื้นที่จังหวัดปัตตานี มีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้นตามลำดับนะครับ ตรงนี้ก็คือหน้าที่หลักของของคณะกรรมการชุดนี้นะครับ
จากการที่ได้ใช้ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะหกขั้นตอนของเขตพื้นที่ ก็ทำให้นักเรียนของโรงเรียนอนุบาลปัตตานีในชั้นป หนึ่ง เนี่ยมีการพัฒนาการอ่านเขียนได้อย่างมั่นคงนะคะแล้วก็ได้อย่างยั่งยืน
การนิเทศติดตามในวันนี้ถือเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับโรงเรียนที่จะนำไป ปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของคุณครู ในการที่จะพัฒนานักเรียนให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการอีกครั้งหนึ่งขอขอบขอขอบคุณมากค่ะ
ในนามของเลขานุการคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งได้ทำงานร่วมกันกับอนุกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง โดยเรามีเป้าหมายหลักร่วมกันในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษาและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งจากการลงพื้นที่ติดตามอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนสูงขึ้น และผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดียิ่งขึ้นในการดำเนินงานได้ร่วมจัดทำแผนแนวทางเครื่องมือในการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาครอบคลุมภารกิจหลักสี่ด้าน คือด้านวิชาการด้านงบประมาณด้านการบริหารงานบุคคลและด้านการบริหารทั่วไป โดยใช้รูปแบบการนิเทศแบบปัตตานี เอฟ ซี เอ็ม อาร์ ในการขับเคลื่อนงานนโยบายสู่การปฏิบัติของโรงเรียนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาโดยรูปแบบที่นำมาใช้ในการดำเนินงานนั้น สถานศึกษามีความพึงพอใจในระดับมากขึ้นไปถึงร้อยละ แปดสิบห้า และสามารถนำรูปแบบไปใช้เพื่อการนิเทศภายในโรงเรียนเพื่อการบริหารจัดการศึกษาได้
ถึงแม้ว่า เราเป็นจังหวัดที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีเหตุการณ์ที่อาจจะมีความไม่สงบบ้างนะครับมีความไม่ปลอดภัยในพื้นที่บ้างแต่กรรมการ ของเรานะครับทีมงานของเราทั้งกตปนทั้งอนุกตปนเราลงพื้นที่ครับลงไปให้ขวัญกำลังใจแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับเพื่อที่จะร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไปครับ